ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมยำขนมจีนไก่ยอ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  จะแอคโคทำไมนะครับผมมาพร้อมวิธีทำเหมือนเดิมนะครับ ก่อนรับชมนะครับ กดติดตาม สั่นกระดิ่งให้กันหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ไปชมกันเลย สวัสดีครับลูกถ่ายแม่ทำนะครับผมวันนี้เราจะมาทำยำขนมจีนไก่ยอนะครับ อันดับแรกก็คือน้ำปลาร้านะครับผม วันนี้ผมใช้เป็นปลาร้านะครับ นี่ยังมีเนื้อมาอยู่เลยนะครับผมบางคนเพื่อความสะดวกก็ใช้น้ำปลาร้าก็ได้นะครับ อันดับต่อไปน้ำตาลปี๊บครับผมประมาณ1ช้อนโต๊ะ ยียูยียูยีนะครับผม ยิ่งกับฟาส9อีกเร็วจังเลย <laughs> คนให้น้ำตาลปี๊บให้ละลายเลยนะครับ นี่ วันนี้นายทรายถอดเสื้อทำกันเลยทีเดียว ปลดมองข้ามพุงน้อยๆของผมด้วยนะครับ <laughs> น่า ละลายแล้วนะครับ ใส่ขนมจีน ถ้าเป็นภาษาเมืองบนห้องขนมเส้น ถ้าเป็นไอ้อะไรนะ ภาษาอีสานเรียกข้าวปุ้นนะฮะ ยูยียูยีให้เข้ากันเล็กน้อย ไก่ยอนะครับ ผมเอาไปลวกเรียบร้อยแล้ว ปรุงรสชาติ ด้วยพริกป่น พริกขั่วเองด้วยนะครับ แซ่บแน่นอนครับ แซ่บตูดกันเลยทีเดียวนะครับผม น้ำปลาครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยน้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ผักที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็จะมีหอมแดงนะครับผมต้นหอมผักชีฝรั่งนะครับ โรยเข้าไป คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นัวแน่นอน น้ำยาแจก <laughs> โอ้โห เดี๋ยวคุณนะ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  มา คลุกให้เข้ากันให้ดีเลยนะครับ มานี่ดูสีว่าสีได้สีได้สีได้ สีได้แต่อร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นั่นกระโดดไปหนึ่ง เรียบร้อยนะครับผมตักใส่จานพร้อมรับประทาน โอ้น่ากินจริงๆน่ากินจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้อวยนะน่ากินจริงๆหลังจากชิมแล้วนะครับ very good เผ็ดมาเลยนะฮะ ใครใส่พริกน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับไม่ต้องเผ็ดแบบนี้ก็ได้นะครับแต่พอดีทางที่บ้านเขาชอบเผ็ดๆกันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมยำขนมจีนไก่ยอนะครับ ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย